สวัสดีครับ วันนี้ได้มีโอกาสนะครับในการเข้าร่วมประชุมนะครับกับทางคณะสงฆ์ นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอ กราบขอบพระคุณนะครับท่านพระอาจารย์นะครับที่ ท่านได้ความเมตตา ในการถ่ายทำคลิปนะครับ ลงช่อง YouTube นะครับเงินปากผี Channel เนื่องด้วยนะครับในในวันนี้นะครับเนาะขอใช้ภาษาอีสานภาษาท้องถิ่น นะครับทางคณะสงฆ์นะครับโดย เจ้าคณะจังหวัดนะครับ ท่านได้ จัดประชุม คณะสงฆ์ครับทั้งจังหวัดคือ คือทุกวัดนะครับทุกวัดวัดละหนึ่งรูป ในการเข้าร่วมประชุม ซึ่งในเขตนี้ก็จะมีประมาณ หนึ่งพัน กว่าวัดนะครับในการ เข้าร่วมประชุม นะครับดังนั้นครับเกี่ยวกับห้องประชุมนะครับที่เห็นอยู่ตรงนี้ ก็ไม่เพียงพอนะครับ สำหรับ พระคุณเจ้าครับที่ท่านได้มาเข้าร่วม ประชุม เชิงอบรมนะครับเพราะว่า ท่านเจ้าคณะจังหวัดนะครับท่านก็ได้ ให้ความเมตตาครับในการนำความรู้นะครับเกี่ยวกับ วินัยหรือว่า ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับของทางพระสงฆ์ ตลอด จนการดำเนินงานนะครับในเรื่องวัดเรื่องหลายๆอย่าง นะครับเพราะว่าการประชุมในวันนี้นะครับ อาจจะเริ่มตั้งแต่เวลาสองโมงครึ่งหรือว่า ศูนย์แปด จุดสามศูนย์ นนะครับไปจนถึงเวลา สิบหก จุดศูนย์ศูนย์ น ก็คือประชุม ก็คือทั้งวันนะครับทั้งวัน นะครับโดยจะมี ทาง พระครูนะครับตลอดจน อา อาจารย์นะครับหลายๆท่าน นะครับที่ได้ มาร่วมเป็นวิทยากรนะครับในการ บรรยาย นะครับตั้งแต่เช้าถึงเย็น ก็คือจะพักนะครับในช่วงตอนตอนเที่ยงตอนตอนห้าโมงครับห้าโมงครึ่งพักเพลนะครับ หลังจากนั้นบ่ายโมงก็เข้าร่วมประชุมต่อ นะครับซึ่งผมเองนะครับก็ มาในนามเกี่ยวกับไวยาวัจกรนะครับก็คือติดตามพระสงฆ์ นะครับซึ่งผมมา ครับทาง เจ้าอาวาสนะครับ เพื่อมารับฟัง นะครับข้อมูลต่างๆ เพราะว่าการบรรยายความรู้นะครับก็จะ ครอบคลุมนะครับ เกือบทุกเรื่องนะครับเกือบทุกเรื่อง นะครับว่าจะเป็นทางโลกทางธรรม นะครับตลอดจน หลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับเพราะว่า แต่ละท่านนะครับที่มาเป็นวิทยากรนะครับในการบรรยายความรู้ นะครับก็จะนำ วิชาแต่ละแขนง นะครับมาบรรยายให้พระคุณเจ้า ส่วนใหญ่นะครับส่วนใหญ่จะเป็น ทางหลวงพ่อนะครับหรือว่า เจ้าอาวาส นะครับที่จะมาประชุมนะครับในวันนี้ นอกจากบางวัดนะครับเจ้าอาวาสมามาไม่ไหว นะครับก็จะให้ทาง พระสงฆ์นะครับเป็นตัวแทน ในการเข้าร่วมประชุม ประชุมเชิงอบรม นะครับว่าเป็นการบรรยาย ให้ความรู้นะครับหลายสิ่งหลายอย่าง ส่วนห้องประชุมซึ่งจะมีทางด้านนอกนะครับ มีทางด้านนอกอีกนะครับจำนวน หนึ่งห้องใหญ่ นะครับก็จะมีพระสงฆ์เต็มเลยครับตรงไหนตรงไหนก็ เต็มเลย แล้วก็การ บรรยายนะครับก็จะมีก็เรียกว่าจอโปรมิเตอร์นะครับ ติดตั้งให้ดูให้ชมนะครับในหลายๆจุด กรณีที่ไม่สามารถเข้าร่วมภายในได้ นะครับนั่งภายนอกก็จะมีมีจอนะครับให้ ให้ดูภาพนะครับเกี่ยวกับการบรรยาย นะครับของ อันแรกก็จะมี ท่านเจ้าคณะจังหวัดนะครับท่านได้ ให้ความเมตตานะครับในการเป็นประธานฝ่ายสงฆ์พร้อมกับ บรรยายความรู้นะครับ แล้วก็จะมี อีกหลายๆท่านนะครับ ก็มาบรรยายร่วม นะครับเดี๋ยวจะให้ฟังเสียงนะครับทาง ทางพระคุณเจ้าครับที่ท่านได้บรรยายนะครับว่ามีอะไรบ้าง นะครับเดี๋ยวมาติดตามชมกันนะครับ
ปรับตัวเอง ให้ดียิ่งขึ้น เมื่อก่อน เรายังเป็นพระหนุ่มเณรน้อย เมื่อเราได้รับตำแหน่ง
ตามแบบฟอร์มตรงนี้นะคะที่โยมได้นำถวาย หลวงพ่อเจ้าว่าลูกละหนึ่งชุดตรงนี้นะคะท่านเมตตานะคะนำไปตรงนี้ถ่ายเอกสารเพิ่มเติมให้กับพระภิกษุ ที่สังกัดอยู่ในวัดพระคุณท่านนะคะเมตตากรอกข้อมูลให้สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดบุรีรัมย์หน่อยเมตตากรอกข้อมูลให้ตัวโยมเองในฐ ที่เป็นหัวหน้าส่วนราชการของของสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดบุรีรัมย์หน่อยนะคะ ตรงนี้ นำไปให้พระภิกษุรูปไหนบ้างทุกรูปที่อยู่ในวัดของพระเดชคุณท่านที่อยู่ในสังกัดถึงแม้ว่าจะไม่อยู่ในพื้นที่ ท่านก็สามารถกรอกเข้าไปกรอกข้อมูลว่าอยู่นอกพื้นที่แต่อยู่ในสังกัดของวัดของพระคุณท่านนะคะ แล้วก็ในส่วนของที่ไม่กรอกถ้าสมมติว่าปีนี้มีพระนวากาศที่บวชเข้ามาใหม่ก็คือในส่วนของพระภิกษุที่เพิ่งบวชใหม่ไม่เกินหนึ่งพรรษา ยังไม่ต้องจัดเก็บข้อมูลตรงนี้นะคะระบบฐานข้อมูลของเราจะเก็บข้อมูลพระภิกษุที่จำพรรษามีตั้งแต่หนึ่งพรรษาขึ้นไปนะคะก็เลยว่าวันนี้ก็เลยขอกราบขอโอกาสพระเดชพระคุณนะคะเมตตาช่วยสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดหน่อยนะคะเนื่องจากว่า ทางผู้ชาติ
นะครับโอนยากหน่อยอย่าโอนง่าย นะครับยิ่งเขารู้ว่าพระใจบุญด้วยแล้วเนี่ย โอ้ยิ่งเจ้าวาด แทบแทบที่จะมีเรื่อยๆนะไปหาเน้นเน้น ขอตังค์หน่อยผู้ไปที่พ่อเจ้าวาด มามาหาพระอาจารย์ผู้หาพระครูนั่น โอ้ชี้เลย อ้าวก็ก็นั่นแหละ วัดวัดแถวบ้านเราไม่รู้มีหรือเปล่านะในเมืองเยอะไปทำบางทีเปิดหน้าต่างไว้เปิดประตูไว้ถ้าไม่ได้ปิดช่วงค่ำเนี่ยโอ้ไม่รู้อะไรต่ออะไร ก็เลยต้องต้องระวังครับต้องล็อกตัวเองไว้ต้องระวังตัวเอง save ตัวเองไว้ไม่งั้นเสีย เออเสียโอกาส เอออันนี้ก็เล่าสู่กันฟังนะครับรอเวลาเพราะช่วงบ่ายจะฟังวิชาการล้วนๆนะครับเตรียมพร้อมนะครับนะฉันกาแฟยัง ฉันแล้วนะ แต่ยังฉันมาก เมื่อวานเนี่ยผมฉันกาแฟดำไปสามสามสามแก้วโอ้เมื่อคืน ไม่ มันมันก็ไม่มากมันเดินไปเดินมาเนี่ยโยมก็เอามาถวายพอถวายพระเคยขัดสถาน พอต้องตอนคืนมันจะไปลง โอ้ไม่ได้หรอกกว่าจะกว่าจะแล้วเสร็จเดี๋ยว
สำหรับช่วงนี้นะครับก็เป็นช่วงพักเพลนะครับ วันนี้นะครับซึ่งมีพี่น้องที่ ใจบุญใจกุศลนะครับจำนวนมากนะครับได้ จัดทำภัตตาหารเพล ตลอดจนโรงทานนะครับโรงทานที่ ผู้ติดตามนะครับทางพระคุณเจ้า นะครับเพราะว่าในเขต วัดใหญ่หรือว่าพระอารามหลวงตรงนี้นะครับจะมี ลานจอดรถนะครับไม่ถึงไม่ถึง หนึ่งพัน คันนะครับ ก็อาศัยไปจอดรถทางด้านนอกด้วยนะครับนอกเขตวัด นะครับตามถนนตามซอยต่างๆนะครับก็จะไป หาที่จอดรถ นะครับหลังจากเพลเสร็จนะครับก็ จะได้เข้าร่วมประชุมต่อนะครับจนถึงเวลา สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ น.
ไม่หนีนะ หน้ น่าเอาเป็นแบบอย่างไปดูในใน ในเฟซ ของสำนัก
อันนี้จะมีสิทธิ์แค่หนึ่งเดียวณตอนนี้อยู่ในกระบวนการของการจัดเก็บข้อมูล เมื่อการจัดเก็บข้อมูลสำเร็จ ครบถ้วนเรียบร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์ต่อไปจะมีลำดับชั้นของการเข้าถึงข้อมูลในระดับของพระคุณเจ้านะคะนั่นหมายถึงว่าระดับของ